สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ ผมก็มีเลขปักหลักสิบ บนครับ งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น ปักหลักสิบ บน สรุปเลข 7 สูตรชนกัน เพื่อหาเลขตัวเด่น ปักหลักสิบ บน เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบ บนนะครับ ทั้งหมดมีด้วยกัน 7 สูตรครับ ในแต่ละสูตรทั้ง 7 สูตรหลักการคิดการคำนวณนะครับ ผมก็จะนำเลขรางวัลที่ 1 งวดล่าสุดครับ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 เลขท้าย 2 ตัวล่าง เลขท้าย 3 ตัวล่างมาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณในแต่ละสูตรครับ มาดูสูตรที่ 1 ครับ หลักการคิดการคำนวณนะครับ สูตรที่ 1 ให้นำหลักแสนบวกหลักพันบวกหลักร้อยครับ หลักแสนรางวัลที่ 1 นะครับ คือ 8 ครับ บวกหลักพันคือ 0 ครับ บวกหลักร้อย บวกหลักร้อยคือ 4 ครับ เท่ากับ 8 บวก 0 บวก 4 ครับ ในสูตรที่ 1 ครับ แสนบวกพันบวกร้อยเท่ากับ 8 บวก 0 บวก 4 8 บวก 0 เท่ากับ 8 8 บวก 4 เท่ากับ 12 ครับ เอา 12 เอา 2 ตัวหลังเลขตามสูตรครับ ได้ 2 ก็เขียน 2 นับลด 1 แต้มคือ 1 ครับ บวกเพิ่มจาก 1 เลข 1 เป็นขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครับ นี่คือสูตรที่ 1 ครับ ต่อไปสูตรที่ 2 ครับ ให้นำหลักพันบวกหลักสิบล่างครับ หลักพันรางวัลที่ 1 คือ 0 ครับ บวกหลักสิบล่างคือ 9 คือ 1 ครับ เท่ากับ 0 บวก 1 นะครับ ในสูตรที่ 2 ครับ พันบวกสิบล่างเท่ากับ 0 บวก 1 0 บวก 1 เท่ากับ 1 ครับ ได้เลข 1 เลขทำสูตรครับ เลข 1 ก็บวกจากเลข 1 เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครับ นี่คือสูตรที่ 2 ครับ ต่อไปสูตรที่ 3 ครับ สูตรที่ 3 ให้นำหลักหน่วยล่างครับ บวกหลักร้อยครั้งที่ 1 นะครับ ดูหลักหน่วยล่างครับ สูตรที่ 3 ครับ หลักหน่วยล่างก็คือเลข 9 ครับ หลักหน่วยล่างคือ 9 ครับ บวกหลักร้อยครั้งที่1ครับหลักร้อยครั้งที่1คือ0ครับเท่ากับ9บวก0นะครับในสูตรครับหน่วยล่างบวกร้อยครั้งหนึ่งเท่ากับ9บวก0 9บวก0เท่ากับ9ครับได้9เลขทำสูตรครับได้9ก็นับลด1แต้มนะครับเขียน9นับลด1แต้มคือ8ครับบวกจากเลข8เพิ่มขึ้นไปเลยครับเลข9ตัว9ละครับ8 9 0 1 2 3 4 5ครับนี่คือสูตรที่3ครับต่อไปสูตรที่4ครับสูตรที่4ให้นำหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่2ครับหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่1คือ6ครับ หลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่2คือ2ครับเท่ากับ6บวก2นะครับในสูตรที่4ครับหน่วยครั้งที่1บวกหน่วยครั้งที่2เท่ากับ6บวก2 6บวก2เท่ากับ8ครับในเลข8ก็เขียน8นับลด1แต้มคือ7ครับบวกจากเลข7เพิ่มไปให้เลข9ตัว9หลักครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5ครับนี่คือสูตรที่4ครับต่อไปสูตรที่5ครับให้นำหลักแสนบวกหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่2ครับหลักแสนรางวัลที่1คือ8ครับ หลัก10 3ตัวล่างครั้งที่2คือ0ครับเท่ากับ8บวก0นะครับในสูตรครับแสนบวก10 3ตัวล่างครั้งที่2เท่ากับ8บวก0 8บวก0เท่ากับ8ครับได้เลข8ก็นับบวกจากเลข8เพิ่มขึ้นไปนะครับให้เลข9ตัว9ละครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ครับนี่คือสูตรที่5ครับต่อไปสูตรที่6ครับสูตรที่6ให้นำหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่3ครับ หลักหน่วยบนคือ2ครับบวกหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่1คือ6ครับบวกหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่3คือ6ครับ เท่ากับนะครับเท่ากับนะครับหลักหน่วย3ตัว หลักหน่วยบนคือเท่ากับ2บวก6บวก6นะครับในสูตรที่5 6ครับหน่วยบนบวกหน่วยครั้งที่1บวกหน่วยครั้งที่3นะครับเท่ากับ2บวก6บวก6 2 6เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ14ครับได้14เอา4ตัวหลังได้ทำสูตรครับ4ก็เขียน4นับลด1แต้มคือ3ครับบวกจากเลข3เพิ่มไปให้เลข9ตัว9ละครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ครับนี่คือสูตรที่6ครับต่อไปสูตรที่7ครับสูตรที่7ให้นำหลัก10ครั้งที่1บวกหลัก10ครั้งที่2บวกหลัก10ครั้งที่2ครับหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่1ก็คือ3ครับบวกหลัก10ครั้งที่2คือ0ครับบวก10 3ล่างที่2คือ0ครับเท่ากับ3บวก0บวก0นะครับในสูตรที่7ครับ10ครั้งที่1บวก10ครั้งที่2บวก10ครั้งที่2ก็เท่ากับ3บวก0บวก0 3บวก0กับ3ครับ3บวก0เท่ากับ3ครับในเลข3ทำสูตรครับได้3ก็บวกจากเลข3เพิ่มขึ้นไป ให้ได้เลข9ตัว9ละครับ9 3 4 5 6 7 8 9 0 1ครับนี่คือสูตรที่7ครับเมื่อได้เลขทั้ง7สูตรครับจะนับแต้มชนทั้ง7สูตรครับเพื่อหาเลขตัวเด่น เลขหลัก10บนนะครับมานับแต้มแต่เลข1กันเลยครับจะชนกี่สูตรครับเลข1ครับ มาดูเลข1ครับเลข1ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรครับเลข1ชนตัวที่1ครับ7สูตรนะครับ เลข1ครับชน7สูตรครับต่อไปเลข2ครับนับแต้มเลข2ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร สูตรที่6ไม่มีเลข2ครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ไม่มีเลข2ข้ามไปนะครับ สูตรที่3สูตรที่7เลข2ไม่มีนะครับข้ามไปครับต่อไป เลข3ครับนับแต้มเลข3ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรครับเลข3ชน7สูตรครับ เลข3ครับชน7สูตรนะครับ ต่อไปเลข4ครับ เลข4 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรครับเลข4ชน7สูตรครับ เลข4 7สูตรครับเลข5ครับ เลข5ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรครับเลข5ชน7สูตรครับ เลข5ครับชน7สูตรครับต่อไปเลข6ครับ เลข6 1สูตร2สูตร3สูตรสูตรที่4เลข6ไม่มีนะครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5เลข6ไม่มีครับต่อไปเลข7ครับ1สูตร2สูตร สูตรที่3เลข7ไม่มีครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ไม่มีเลข7ครับต่อไปเลข8ครับ เลข8 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรครับเลข8ชน7สูตรนะครับ เลข8 7สูตรครับต่อไปเลข9ครับ เลข9 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร ทำไมครับ1สูตรเลข9ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรนะครับ เลข9 7สูตรครับเลข9ครับ7สูตรนะครับ เลข0ครับ เลข0นะครับสูตรที่1เลข0สูตรที่2เลข0ไม่มีครับครบทั้ง10ตัวเลขครับเลขที่ชนกันนะครับในตำแหน่งเลข หลัก10บนครับชน6ตัวครับมีเลข1เลข3เลข4เลข5เลข8เลข9ครับ1 3 4 5 8 9ครับนี่คือเลข ปักหลัก10บนนะครับทั้งหมด7สูตรก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าใน7สูตรในสรุปเลขเด่นชน7สูตรเลขเด่นอยู่ที่6ตัวจะมา หลัก10หรือไม่ครับข้อมูลนี้ที่ผมได้สรุปคลิปลงเพื่อให้เป็นแนวทางกับสมาชิก ท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางเลขปักหลัก10บนนะครับจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอบคุณสมาชิก สูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลเลข ปักหลักสิบ บนสรุปเลข 7 สูตรชนกันนะครับ เพื่อให้เลขตัวเด่นในตำแหน่งหลักสิบนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อไปครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคน ทุกกำลังใจครับขอให้สมาชิก สูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 เฮงเฮงรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ